สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี สรุปแล้วพี่ก็ได้นี่ค่ะ มีแต่เห็ดแก่ๆค่ะทุกคน แต่ก็ แต่ก็ยังพอเอาได้นะเพราะขามันแข็งเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาแต่ขามันนะคะทุกคน แต่โอ้โหเห็ดนี่มีแต่ เห็ดทิ้งนี่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ยดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ่ะเสียดายนะ ที่เรามาช้าไปค่ะ เอฟ ซี เราน่าจะมาเมื่อ สองวันที่แล้วเนาะ นะ สองวันที่แล้วนี่พอดีเลยนะคะ เอฟ ซี มันเยอะมากนะมันมันบานอะมีแต่บานค่ะเอาไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ก็ต้องเสียสละค่ะทุกคน ก็ได้แค่นี้ค่ะนี่ได้ตรงนี้หน่อยนึงค่ะทุกคนที่พอที่จะเอาได้เนาะ ส่วนอันที่อื่นๆนะที่พี่ไปเก็บอยู่ฝั่งนั้นนะคะทุกคนน่ะ โอ้โหเอาไม่ได้เลยสักดอกค่ะเป็นยี่สิบดอกเลยอะ่ะ เพราะว่ามันขึ้นทีมันขึ้นเป็นเป็นหมู่เลยเนาะเป็นกลุ่มเลยเนาะทุกคน แล้วดูสินี่พี่ก็ อยากจะเอาอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันเอาไม่ได้แล้วมันแก่หมดแล้วค่ะ นะ ก็เลยต้องเสียสละแล้วแหละเอาแต่ไอ้ที่พอที่จะเอาได้นี่ค่ะสรุปก็คือได้แค่นี้ค่ะที่จะเอาได้เนาะทุกคนอันอื่นก็ ปล่อยให้มันเป็นไอ เชื้อต่อไปนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามัน มันแก่หมดแล้วเนาะแล้วมันโดนฝนด้วยนะ พอมันโดนฝนแล้วมันก็ กลายเป็นไอ้นี่ไปเลยค่ะกลายเป็นไอ้เละไปเลยเนาะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนสรุปก็คือนี่ค่ะได้แต่เห็ดแก่ๆค่ะ แต่ก็ต้องเอาเพราะว่า <laughs> ไอ้ ไอ้ขามันยังใช้ได้อยู่ค่ะ เอฟ ซี พี่ก็เลยจะเอาไปล้างเอาขามันเนาะ เพราะว่าพี่ก็โอ้โหหวังอย่างมากเลยนี่ตรงนี้ก็ห้าดอกไม่ได้สักดอกเลยค่ะทุกคนตรงเนี้ย มีแต่ดอกที่เราเอาไม่ได้เนาะอยากจะเอาอยู่แต่ว่าเอาไม่ได้ค่ะทุกคนโอเคค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็ว่าสงสัยจะลาแล้วแหละถึงแม้ว่าจะมาอีกก็ต้องรอเวลาแดดมันออกดีๆเนาะ ทุกคน ถ้าแดดออกไม่ดีนี่ ก็ อย่าเข้ามาเลยเพราะมาแล้วมันก็เจอแต่เห็ด นี่ค่ะเห็นไหมนี่นี่นี่อุ้ยนี่เห็นไหมนี่ เอฟ ซี นี่ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะวางตะกร้าพี่ก่อนนะคะ เอฟ ซี ว่ามันจะเอาได้ไหมนี่ดอกหนึ่งค่ะทุกคนแล้วก็นี่อีกสองดอกนี่เห็นไหมนี่ นี่สามดอกนี่สี่ดอกนี่โอ้โหมีแต่ดอก ที่เราเอาไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันในนั่นหมดแล้วค่ะทุกคนโอ้โหน่าเสียดายเห็ดว่ะโอ้โหดอกเบลอเลยอันเนี้ย เนี่ยดูดิดอกเบลอเลยอ่ะดู เอฟ ซี ปาด ปาดโถดู โอ้โห ไม่ได้สักดอกเลยตรงนี้ห้าดอกนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าดอกนี่ไม่ได้เลยสักดอกค่ะ เอฟ ซี มันบานหมดแล้วค่ะมันเน่าแล้วมันโดนฝนฝนอย่างหนักด้วยนะคะเมื่อสองวันที่แล้วอ่ะ และพี่ก็คิดว่ามันโดนฝนอย่างนี้มันถ้าแดดออกมันต้องขึ้นอีกแต่ถ้าแดดไม่ออกนี่อย่ามาเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามัน มันมันบานหมดแล้วมันเน่าหมดแล้วค่ะ นะแต่ว่าข้างในนี่มันก็ยัง มันก็ยังไอ เย็นอยู่โอ้ยมันก็ยังร้อนอยู่นะ เอฟ ซี มันไม่ถึงขนาดหนาวนะที่เนี่ย มันก็น่าจะขึ้นอีกเนาะ นี่โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนสรุปแล้วก็คือนี่ค่ะได้เห็ดแค่นี้นอกนั้นก็เน่าหมดเลยอู้เจออีกแล้วนี่ แม่น่าเสียดายอ่ะ เอฟ ซี เห็นไหมนี่อุ้ยอันนี้จะเอาได้หรือเปล่าอันเนี้ย เนี่ยอันนี้น่าจะเอาได้ค่ะนี่นี่ นี่ นี่ดูมันเน่านี่มันเน่านี่อันนี้ก็น่าจะเอาได้ค่ะนี่เห็นไหมนี่ นี่ดอกนี้น่าจะเอาได้นะ ส่วนอันนี้แล้วก็อันนั้นโอ้โหเน่าหมดแล้วค่ะทุกคนนี่โอ้โหเป็นฝูงเลยอะ่ะ เห็นไหม เอฟ ซี นี่ นี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้ยเอาไม่ได้หรอกว่ามันเน่าแล้วดูท่าทางอะ่ะ เดี๋ยวจะดูรากมันก่อนนะ เอฟ ซี ว่ามันจะเน่าไหมอุ้ยมันเน่าแล้วมันบานแบบนี้แล้วค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะนี่ นี่เอาไม่ได้เลย เอฟ ซี นี่เห็นไหมนี่ นี่ เอาไม่ได้เลยแม่ น่าเสียดายอ่ะดูเห็ดวะ เนี่ยดูวะนี่ เห็นไหม เอฟ ซี นี่ แม่ มันน่าจะเจอตอนตูมตูมเนาะ เอฟ ซี เนาะ โอ้ยเราไม่มาเลยโอ้โหดูอันนี้ใกล้ขาพี่นี่โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ สรุปก็คือนี่ค่ะ นี่ ห้าหกดอกตรงนี้ไม่ได้สักดอก แม่น่าเสียดายเป็นที่น่าเสียดายยิ่ง เป็นที่น่าเสียดายยิ่งเราน่าจะมาให้เร็วกว่านี้ นี่อันนี้น่าจะได้ นี่ว่าจะกลับเลยนะนี่ เอฟ ซี พี่คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนสรุปกับดอกงามๆเราได้ดอกหนึ่งค่ะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมนี่โอ้โหเราได้ดอกหนึ่งค่ะ เอฟ ซี งามมากโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย